ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนอนอชอบรีวิว EP 7 มาแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยเนยจะมารีวิว 4 ตัวนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ นั่นก็คือนี่นะคะเป็น ครีมซองของ Clearnose นะคะ เดี๋ยวเนยจะมารีวิวทีละตัวเลยว่า ตัวไหนดียังไงเนยใช้แล้วเนยรู้สึกยังไงบ้าง แต่ละตัวเนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ทุกคนนั่นก็คือตัวนี้ค่ะเป็นเจลโฟมล้างหน้าของ Clearnose นะคะ ทุกคนชื่อเต็มๆของน้องก็คือ Acne Care Solution Facial Cleanser นะคะ ตัวนี้เนี่ยเนยอยากจะบอกเลยว่าแบบว่าน้องเนี่ยแบบล้างหน้าสะอาดหมดจดมากๆนะคะ ทุกคนช่วยแบบว่าลดความมันบนใบหน้าเนาะแต่ว่ายังสามารถคงความชุ่มชื้นไว้อยู่นะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวหน้าเนาะแล้วก็จะเหมาะมากๆกับคนที่ผิวเป็นสิว แล้วก็ผิวหน้าแพ้ง่ายนะคะ เพราะว่าเจลโฟมตัวนี้คือแบบว่าเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ทุกคนไม่มีแอลกอฮอล์เนาะไม่มีสเตียรอยด์แล้วก็ไม่มีน้ำหอมนะคะ ราคาซองละ 59 บาทเท่านั้นเดี๋ยวเนยจะมาบอกความรู้สึกของเนยหลังใช้นะคะ ว่าแบบเนยใช้แล้วเนยรู้สึกยังไงอย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยล้างหน้าสะอาดหมดจดจริง ๆ ก็คือสามารถล้างครีมกันแดดได้ด้วยนะคะ เพราะว่าปกติเวลาเราทาครีมกันแดดเราอาจจะต้องแบบว่าใช้ cleanser ใช้แบบว่า อะไรพวกนี้ล้างให้ครีมกันแดดมันออกไปเนาะไม่งั้นมันจะอุดตันผิวใช่ปะแต่ตัวนี้ไม่ต้องเลยค่ะเจลโฟมตัวนี้สามารถล้างครีมกันแดดได้เนาะแล้วก็ช่วยลดความมันจริง ๆ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงอย่างที่แบรนด์เคลมไว้แล้วยังแบบว่ารักษาความชุ่มชื้นไว้อยู่อันนี้คือจริง ๆ คือเนยใช้แล้วเนยรู้สึกได้เลยนะคะทุกคนขาแบบดีงามนะตัวนี้เนยชอบมากๆเดี๋ยวเนยจะให้ทุกคนดู เนื้อเจลโฟมนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อ่ะออกมา เดี๋ยวจะบีบให้ดูนิดนึง แล้วเวลาใช้อะทุกคนตีเป็นฟองก่อนนะคะ เห็นปะกล้องโฟกัสไหมคะ นี่คือเวลาใช้อะแนะนำให้ทุกคนตีเป็นฟองก่อนนะคะ ค่อยล้างหน้านะคะ เพราะเนยเคยแบบว่าตอนที่เนยซื้อมาครั้งแรกอะเนยอะไม่ยอมตีเป็นฟองอะทุกคน พอเนยบีบใส่มือปุ๊บเนยก็ล้างล้างล้างหน้าไปเลยนะคะ คือแบบตอนนั้นคือมีความแบบสิวผดขึ้นนิดนึงนะคะ ทุกคน แต่พอแบบ ลองเปลี่ยนวิธีคือตีเป็นฟองก่อนแล้วค่อยล้างอันนั้นคือแบบหน้าดีขึ้นมากๆนะคะ ทุกคนก็ใครอยากลองใช้ก็ไปหาลองใช้กันก่อนได้นะถ้าเกิดชอบเขาก็จะมีแบบว่าเป็นหลอดแบบนี้ขายนะคะ ทุกคนถ้าเกิดชอบก็ซื้อเป็นหลอดมาใช้เลยคุ้มกว่านะคะ ใช้ได้นานกว่าด้วยนะจ๊ะ ตัวที่2นะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นเซรั่ม Dark Spot ซองสีม่วงของ Clearnose นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเนยจะให้ทุกคนดูเนื้อเซรั่มของน้องก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีความแบบเนื้อเหลวๆเป็นน้ำนะคะ ทุกคน จะให้ทุกคนดูนะคะ เห็นปะ นี่เป็นแบบว่าเนื้อเซรั่มใสๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยทุกคนจะเน้นแบบว่าช่วยให้ผิวหน้าขาวสว่างกระจ่างใส เรียบเนียนนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ช่วยแบบว่าฟื้นฟูผิวที่หมองคล้ำต่างๆช่วยลดรอยดงรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะทุกคนมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนนะคะซึ่งไฮยาลูรอนเนี่ยทำหน้าที่ช่วยแบบว่าฟื้นบำรุงผิวหน้าที่โทรมต่างๆนะคะทุกคนคือใครที่มีปัญหาผิวโทรมผิวคล้ำมีรอยสิวเนยแนะนำให้ใช้เป็นเซรั่ม Dark Spot นะคะซึ่งเซรั่ม Dark Spot ตัวนี้นะคะทุกคนน้องเนี่ยจะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสเตียรอยด์นะคะทุกคนแต่ว่าน้องจะมีน้ำหอมนะคะคือตัวนี้จะมีกลิ่น นิดๆหน่อยๆนะคะคือสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยเนาะคือบางคนเนี่ยก็จะรู้ตัวเองใช่ไหมว่าเราแพ้แอลกอฮอล์เราแพ้น้ำหอมอะไรเงี้ยสำหรับบางคนเนี่ยผิวแพ้ง่ายก็ยังจะสามารถใช้ครีมที่มีน้ำหอมได้บ้างสำหรับบางคนก็อาจจะใช้ไม่ได้เลยยังไงก็คือเลือกใช้ดูนะคะทุกคนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีกลิ่นอ่อนๆนะคะบางคนอาจจะแพ้ก็ได้เนาะก็ไปลองเลือกใช้กันดูแล้วก็ราคานะคะซองละ49 บาทนะคะทุกคนแล้วความรู้สึกหลังจากที่เนยได้ใช้เนี่ยตัวเซรั่ม Dark Spot เนี่ยเนยรู้สึกว่าผิวหน้าดูสว่างกระจ่างใสขึ้นเรียบเนียนขึ้นจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็อย่างเรื่องรอยสิวเนี่ยถามว่าจางลงไหมสำหรับเนยนะคือด้วยความที่เนยใช้ไม่ได้ต่อเนื่องแบบนานๆเป็นเดือนขนาดนั้นแต่เนยใช้จนเนยรู้สึกได้จริงๆว่าผิวหน้ามันสว่างกระจ่างใสขึ้นแต่รอยสิวเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะทุกคนก็คือควรใช้อย่างต่อเนื่องอย่างน้อย1เดือน2เดือนนะเนยจะรู้สึกว่าสิวรอยสิวจางลงแต่ถามว่าที่เนยใช้อะมันจางลงไหม สำหรับเนยจางลงนะคะทุกคนแต่ว่าเล็กน้อยไม่มากเพราะตอนที่เนยลองใช้เนี่ยยังไม่ได้มีรอยสิวเยอะอย่างตอนที่เนยถ่ายอยู่ก็มีรอยสิวบ้างเพราะว่าผ่านช่วงการเป็นประจำเดือนมานะคะก็ตอนนี้ก็คือเริ่มกลับมาใช้น้องแล้วเพราะว่าน้องก็มีความแบบ เห็นผลเร็วนิดนึงอะแต่ว่าถ้าเกิดอยากเรื่องรอยสิวใครมีรอยสิวเยอะๆเนี่ยไม่ใช้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานๆเนาะประมาณสัก1เดือน2เดือนอะไรแบบนี้นะคะตัวที่3นะคะทุกคนเป็นนี่เลยค่ะเป็นเซรั่มบูสต์ผิวนะคะซองสีฟ้าตัวนี้เลยนะคะทุกคนค่ะตัวนี้เนี่ยจะเน้นลดสิวลดรอยสิวนะคะช่วยให้ผิวหน้าแบบว่าออร่าเปล่งปลั่งแข็งแรงชุ่มชื้นไม่แห้งตึงนะคะและที่สำคัญคือน้องเนี่ยยังช่วยแบบว่า ทำให้ผิวหน้าเราอะรักษาสมดุลผิวหน้าเราทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยสุขภาพดีนะคะทุกคนคือน้องเนี่ยเหมาะกับทุกสภาพผิวนะแต่จะเหมาะมากกับคนที่ผิวเป็นสิวนะคะทุกคนตัวนี้เนี่ยจะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสเตียรอยด์แต่จะมีน้ำหอมนะคะน้องจะมีกลิ่นนิดๆนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าใครที่แพ้น้ำหอมก็เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะเพราะว่าน้องจะมีกลิ่นนิดๆนะคะทุกคนค่ะราคาซองละ49 บาทแล้วความรู้สึกหลังจากที่เนยใช้ที่เนยจะมารีวิววันนี้เนาะเนยจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยพอใช้ไปอะผิวหน้าดูชุ่มชื้นขึ้นมากๆผิวหน้าแบบใครที่ผิวหน้าแห้งอะตัวนี้คือเหมาะมากๆนะคะทุกคนคือพอใช้ไปแล้วจะรู้สึกว่าแบบพอเราทามันจะมีความชุ่มชื้นผิวหน้าจะมีความแบบอิ่มฟูดูสุขภาพดีจริงๆแล้วเนยจะแนะนำว่าให้ใช้คู่กับตัว เซรั่ม Dark Spot ตัวนี้นะคะ นี่นะคะคือใช้คู่กันอ่ะบอกเลยว่าเต็ม10ไม่หักผิวหน้าคือสว่างกระจ่างใสชุ่มชื้นแบบออร่าเปล่งปลั่งคือแกคือดีนี่เห็นปะทุกคนเขาบอกว่าแนะนำให้ใช้คู่กันจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นเห็นปะนี่เลยคือเนยใช้คู่กันคือปังคือแบบคุณเลิศนะคะนี่คือไม่ได้อวยคือใช้แล้วรู้สึกได้จริงๆว่าผิวมันดูสว่างกระจ่างใสเรียบเนียนแล้วแบบดูอิ่มฟูดูเป็นแบบผิวหน้าดูสุขภาพดีอย่างที่เขาเคลมจริงๆค่ะทุกคนคือไม่ได้โม้นะคะเดี๋ยวเนยจะให้ดูเนื้อเซรั่มเนยยังไม่ได้ให้ดูเนื้อเซรั่มของเซรั่ม boost ผิวใช่ปะตัวนี้เนี่ยจะมีความเข้มข้นกว่าเซรั่ม Dark Spot นะคะทุกคนค่ะเห็นปะเนื้อครีมจะเป็นแบบ สีขาวแบบนี้นะคะ เห็นปะก็จะมีความแบบว่ากักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าได้ดีมากกว่านะคะอย่างที่บอกว่าคือน้องเนี่ยจะช่วยเรื่องแบบว่าผิวหน้าแบบชุ่มชื้นใช่ปะล่ะรักษาสมดุลให้กับผิวหน้าผิวหน้าเราดูสุขภาพดีแข็งแรงขึ้นเนื้อก็จะแบบเห็นปะพอเราทาไปมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ดีงามนะคะ ก็คือราคาซองละ49 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนใครที่แบบว่าอยากแบบไปซื้อไปลองไปหาดูใช้ก็คือแบบไปลองดูกันได้นะคะทุกคน แล้วคือตัวนี้ก็คือบอกเลยว่ามีแบบขวดด้วยนะคะคือทุกตัวของ Clearnose อ่ะเขามีแบบขวดแบบขนาดใหญ่ที่แบบว่าซื้อมาทีเดียวใช้ได้เป็นเดือนๆอ่ะเขามีขายนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดในเมื่อเรายังไม่แน่ใจว่าเราแบบว่า แพ้หรือเปล่าใช้แล้วมันดีหรือเปล่าก็คือซื้อแบบซองมาลองใช้ก่อนได้เลยนะคะตัวที่4ตัวสุดท้ายนะคะทุกคนนั่นก็คือเป็นครีมกันแดด ครีมกันแดด booster นะคะ <laughs> ก็คือครีมกันแดดของ Clearnose นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะก็คือตัวนี้นะคะคืออยากจะบอกว่าเป็นครีมกันแดดที่เหมาะกับทุกสภาพสีผิวเลยนะคะ SPF 50 PA 3+ นะคะทุกคน เนื้อครีมเนี่ยบางเบาสบายไม่อุดตันผิวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะสามารถใช้ได้แบบกับทุกสภาพผิวเลยสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะแต่จะเหมาะมากๆกับคนที่แบบผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวเป็นสิวนะคะทุกคนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะทุกคนไม่มีสีสังเคราะห์ไม่มีแอลกอฮอล์เนาะไม่มีน้ำหอมไม่มีสเตียรอยด์นะคะทุกคนคือผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้เลยราคาก็แค่ซองละ49 บาทเท่านั้นนะคะความรู้สึกหลังจากที่เนยใช้เนี่ยอยากจะบอกว่าตอนแรกอะเนยไม่ได้แบบว่าจะเริ่มใช้ครีมกันแดดตัวนี้นะคะแต่เพื่อนแนะนำมาเพื่อนบอกว่าแกตัวนี้ดีครีมกันแดดของ Clearnose ตัวนี้ดีตอนแรกแบบมันจะดีจริงๆหรออะไรเงี้ยพอมาลองใช้อยากจะบอกว่า feel ของครีมกันแดดเหมือนเนื้อน้ำนมอะทุกคนเดี๋ยวเนยจะให้ทุกคนดูเนื้อครีมกันแดดนะคะครีมกันแดดอะเหมือนแบบว่า เนื้อน้ำนมอ่ะทุกคนคือใช้ไปแล้วแบบเกลี่ยง่ายบางเบาสบายผิวมาก texture แรกที่ลองใช้อ่ะทุกคนมันโฟกัสไหมให้ดูเห็นปะคือเป็นครีมกันแดดที่เกลี่ยง่ายแล้วแบบเป็นเนื้อน้ำนมแบบ feel สบายผิวมากคือไม่อุดตันผิวจริงๆค่ะทุกคนดีงามมากเนยบอกเลยเห็นปะคือเนยอินมากเนยชอบมากอันเนี้ยพูดจริงๆ คือชอบมา กมันสบายผิวมากอะทุกคนดูอยากให้ทุกคนแบบว่าไปลองใช้กันสบายผิวมาก แล้วที่สำคัญคือแบบว่า makeup ไม่เยิ้มนะคะ ไม่ทำให้ makeup มันเยิ้มด้วยนะ แต่เรื่องที่เขาแบบมีเคลมมานิดหน่อยว่าแบบคุมมันสำหรับเนยไม่ได้คุมมันขนาดนั้น คือหลังๆเนยเป็นคนหน้ามันแล้วเพราะว่าเนยอยู่หน้าเตาเนยขายขนมปังนิดๆหน่อยๆตอนเช้าอะไรเงี้ยทุกคน ซึ่งแบบพอเนยลองใช้ก็คือมันไม่ได้คุมมันขนาดนั้นนะคะ ใครที่หน้ามันอยู่แล้วก็ต้องทำใจว่ามันไม่ได้คุมมันขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็เอาแบบ feel ตามความรู้สึกเป็นจริงของเนยละกันเนาะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็คือในจบการรีวิวแค่นี้ วันนี้มารีวิวประมาณนี้เดี๋ยวมีอะไรที่เนยลองใช้แล้วเนยชอบแล้วเนยรู้สึกว่ามันดีเดี๋ยวเนยจะมาบอกต่ออีกนะคะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะฝากนอนอชอบรีวิวด้วยนะคะแบบว่าเนยใช้อะไรแล้วชอบเนยก็จะมารีวิวนะคะไม่ได้เป็น beauty blogger อะไรใดๆแต่แค่ชอบแล้วก็แค่อยากจะมาบอกต่อเหมือน feel เพื่อนบอกเพื่อนนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ